Biostim กับไหมน้ำเหมือนกันไหมไหมละลายเนี่ยมันจะเป็น พี ดี โอ กับ พี ซี แอล ไหมเย็บใช่ใช่
ใช่ไหมเหมือนเราคนเราผ่าตัดหัวใจคนเราผ่าตัดนั้นเย็บเย็บอวัยวะข้างในเออ
ใช่ใช่ใช่ข้างใน ไหมละลายอ่ะง่ายๆอ่ะพี ดี โอ พี ซี แอล เมื่อก่อนมันเป็นไหมเส้นๆ
เออ
แล้วละลาย แล้วเขาก็เย็บหัวใจแล้วมันก็ละลายไป
ค่ะ อืม
ในกระดาษที่ก็ตามที่ตัวมันเองก็ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ นางก็เอาไอ้ไหมเส้นๆเนี่ยมาบดเป็นผง
อืม
แล้วก็ทำอยู่ในรูปแบบที่ผสมน้ำได้ แล้วก็มาฉีดทั่วๆ แทนที่จะไหมจะเข้าไปเป็นเส้นๆ ไหมก็เข้าไปทั่วๆเรียกไหมน้ำ
แล้วมันยังไงมันจะมันจะช่วย lifting เหรอ
มันก็จะ ใช่ มันก็จะเป็นแพรๆช่วย lifting ช่วยช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน
อ๋อ ค่ะ
ซึ่ง พี ดี โอ พี ซี แอล ก็จะเป็นกลุ่มของไหมน้ำ เช่น Ultra V อันที่สองก็คือเป็นกลุ่มของ พี แอล แอล เอ ก็คือเป็นสารตัวหนึ่งตัวแรกที่ได้รับ ยู เอส เอฟ ดี เอ และไทย เอฟ ดี เอ ในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ก็คือตัว
อืม
Sculptra ที่เขาใช้กันไปเยอะๆกล่องแดง
อืม
อ่ะแล้วก็มาอีกยุคหนึ่งยุคหลังจากนี้นิดเดียว ก็จะใช้ตัวแคลเซียมไฮดรอกซีอะพาไทต์หรือคาห้าตัวนี้คือเช่น Radiesse
อืม
เช่น Harmonica อ่ะไอ้กลุ่มเนี้ยจะเป็นกลุ่มของการใช้แคลเซียม
ค่ะ
เพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน และเขาเชื่อว่าไอ้กลุ่มคาห้าเนี่ยมันกระตุ้นได้ห้า ห้ากลไก